สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้เป็นวัน ที่ ยี่สิบ นะฮะพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเวลาครับ บ่ายสองสิบนาทีนะครับโดยประมาณครับ มาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์บีเอ็มโฟล์วอลโว่เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปื๊ดครับ ก็คันนี้มาแต่เช้าเลยนะฮะ มาตั้งแต่แปดโมงเช้าครับมาจาก หัวหินนะฮะ ก็แถวประจวบคีรีขันธ์แล้วครับ นะเบื้องต้นมาถ่าย น้ำมันเครื่องนะฮะทำ Service A นะครับ แล้วก็ตรวจสอบ อความพร้อมในจุดอื่นด้วยนะพบว่ามีโค้ดติดนะในรหัสกล่อง อี ซี ยู นะครับ สองโค้ดนะครับ ก็ดำเนินการเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง reset หน้าจอเรียบร้อยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเกียร์ลงนะครับเนื่องจากลูกค้าได้ไป flushing มาประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลที่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันเกียร์ไม่ใช่ของเบนซ์มานะครับเป็นจุดเก้านะ เจ็ดสองสองจุดเก้าครับก็เลยไม่เกิดความไม่แน่ใจนะให้เราได้ตรวจสอบ เราก็ได้ถอดลงมานะครับ นะก็ตามที่ท่านเห็นเลยครับ มีการล้างอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ ตรวจสอบยางอ่างนะครับพบว่ายางอ่างที่ใส่มานะครับไม่ใช่ของแท้นะครับ นะแต่ทางร้านแจ้งว่าเป็นของแท้นะครับ ก็เจออยู่หนึ่งในการนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ ปล่อยน้ำมัน เกียร์ลงนะฮะเราได้ทำความสะอาดอ่างเรียบร้อยครับ อ่างเกียร์นะฮะมีแม่เหล็กสองตัวครบครับ นะครับแม่เหล็กต้องมีนะครับดูด เศษขี้คลัตช์นะครับหรือเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมนะครับที่หล่นลงมาในระบบ มาอยู่อ่างเกียร์นะด้านล่างแบบนี้ครับ อันนี้คือท่อรูล้นนะครับ นะล้างเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวดูกันไปเป็นช่วงๆนะครับยางอ่างเกียร์นะครับที่ลูกค้าได้ ใส่มานะครับเป็นเส้นนี้ฮะ เป็นเส้นนี้ครับไม่มีภาษาอังกฤษ นะโชว์เลยครับว่าเป็นยี่ห้ออะไร นะขึ้นหน้าว่า เอช ที แค่นี้ครับเนี่ยแบบนี้ครับ นะถ้าลองซูมดูครับมีแค่นี้ นะครับ เอช ที แค่นี้ครับ นะรหัสมีอยู่แค่นี้ฮะทั้งตัวฮะไม่มีไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ นะก็น่าจะเป็นของเทียบแหละครับ แต่ไม่รู้เกรดไหนนะนี่คือยางอ่างครับ นะก็เดี๋ยวหลบไว้ก่อน อันนี้ของใหม่นะของแท้ที่เราจะใส่ไปนะฮะลูกค้าอนุมัติการเปลี่ยนนะครับ ยางอ่างแท้นะครับ นะก็เบื้องต้นนะเป็นการตรวจสอบรอบอ่างเกียร์มีการรั่วซึมนะครับ นะเราจึงมา โฟกัสที่จุดนี้นะครับก็พบว่ายางอ่างไม่แท้นะครับ นะอันนี้เรา ใส่ตัวนี้ไปนะนะมีโลโก้ชัดเจนนะ นะก็ เอ สองสองศูนย์นะครับสองเจ็ดหนึ่งนะฮะเพราะนั้น เกียร์จุดเก้าอ่ะใช้ได้หลายเบอร์เหมือนกันนะครับนะแต่นี้ออกมาจากกล่องแท้นะครับของเบนซ์ เดี๋ยวเราจะใส่ไปนะครับอ่ะทีนี้ตามไปดูใต้รถกันครับ นะครับตอนนี้เรานะเปิด รู torque converter ออกด้วยนี่ครับ นะ นะเราถ่ายในตัวเกียร์ออกมาแล้วนะครับ นะครับเราจะต้อง เปิดรู torque converter ด้วยครับนะอีกสองลิตรกว่าๆที่อยู่ในลูกฟักนะหรือลูก torque นะครับ นะน้ำมันเครื่องจึงจะออกมา ขออภัยครับน้ำมันเกียร์จึงจะออกมา มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพราะการจะออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปไม่ได้ น้ำมันเกียร์จะตกค้างอยู่ในชุดคลัตช์ ชุดหม้อคลัตช์ชุดวาล์ว body นะฮะ หรือชุดสมองเกียร์หรือชุดปั๊มนะฮะมันจะตกค้างประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ถูกถ่ายลงมาแล้ว เพราะนั้นในกรณีที่ไม่ยกเกียร์ลงมา overhaul นะครับก็ทำได้เพียงเท่านี้นะครับน้ำมันเกียร์ที่ลูกค้าใช้มาก็ใสดี นะครับ แต่เจ้าของรถ ไปยืนดูตอนเขาใส่น้ำมันเกียร์ให้พบว่าไม่ใช่น้ำมันเกียร์ของเบนซ์ไม่ใช่จุดเก้า เป็นยี่ห้อที่ทดแทน นะครับก็จึงไม่มีความสบายใจเพราะใช้รถมาสักประมาณ พักหนึ่งพอวิ่งไกลๆแล้วเกิดปัญหาเกียร์ไม่จับ หรือ เวลา วิ่งร้อนๆแล้วเกียร์คนจะเปลี่ยนมันไม่ยอมเปลี่ยนมันกลายเป็นลากเกียร์ นะครับก็น่าจะเกี่ยวกับอุณหภูมิเกียร์ครับของเรื่องน้ำมันเกียร์นะครับเบื้องต้นผมจับโค้ดแล้วนะครับ transmission นะครับ ไม่ติด fault นะไม่มีอะไรผิดปกตินะครับในชุดเกียร์หรือชุด control นะเพราะนั้นก็ลองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เบอร์ตรงก่อนกลับเข้าไปนะเพื่อความสบายใจแล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวลูกค้าจะมาเปลี่ยน oil เครื่อง oil เกียร์ นะครับเราพบว่าในระบบเกียร์นะครับ นะด้านในนะท่านดูฮะ นี่ครับ นะท่านดูในตัวนี้ฮะมีคราบสนิมติดอยู่ตรงขา safe lock เกียร์นะเกียร์จอดนะ parking นะ เนี่ยฮะจะมีคราบสนิมอยู่ที่ผมชี้เข้าไปข้างใน ท่านลองซูมดูเห็นไหมมีคราบสนิมชัดเจนมาก เพราะนั้นเกียร์ลูกนี้อาจจะเคยเกิดน้ำเข้ามา หนึ่งนะน้ำเกิดเคยเข้ามาสอง ตอนนี้น้ำอ่ะ เริ่มเข้าแล้วแต่สีน้ำมันเกียร์อาจจะยังไม่เปลี่ยน นะครับเพราะกิโลที่ประมาณแสนเจ็ดแล้วตอนนี้นะก็เยอะพอสมควร นะครับแต่ลูกค้าก็เดินทางมาไกลนะก็ไม่พร้อมที่จะจอด นะแล้วเดี๋ยวเขากลับไปก่อนขอเป็นรอบหน้าแล้วกันนะครับก็จะต้องกลับมาเปลี่ยน oil เกียร์กับเราอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ oil เกียร์ ส่วน oil เครื่องอยู่ด้านในนะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรหัส โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นะครับที่ทุกท่านเข้าใจกันดีคุ้นกันดี นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะตารางผมมีอีกหลายคันนะครับ วันอาทิตย์นะครับจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ มาจากกรุงเทพนะครับ oil เครื่อง oil เกียร์เหมือนกันครับแล้วก็เปลี่ยน ยางโช้คฝาปิดท้าย นะโช้คฝาปิดท้ายครับแล้วก็แผงรองใต้ล่างที่มาไม่ครบ ที่บอกว่าเพิ่งซื้อรถมาได้สามวันครับมาหาเราเลยนะ รหัส ห้าสองแปด ไอ สีขาว นะครับส่วนวันจันทร์ครับจะเป็นคิวของ จี แอล ซี นะครับซึ่งมาจากชลบุรี นะยังไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวรอมัดจำก่อน แต่ได้โทรมา confirm ไปแล้วว่าวันจันทร์จะนำรถเข้ามาจอดช่วงเช้า นะครับก็คิวมีตลอดนะครับก็ค่อนข้าง ทำไปเรื่อยๆนะฮะท่านไหนที่มีเบนซ์นะครับ หมั่นศึกษาหาความรู้เยอะๆนะครับอย่าง เอฟ ซี เราเนี่ยครับคันนี้เคยมาซ่อมกับเราเมื่อหลายปีนะที่ผ่านมา ปีกว่าๆมั้งครับ ก็ซ่อมไปแสนกว่าบาทเหมือนกันในชุดนั้นก็เปลี่ยนไปเยอะ ทั้ง สวิตช์ตำแหน่งเกียร์อะไรต่างๆนะค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เปลี่ยน rack ด้วย นะเปลี่ยนถุงลมด้วยมีไฟถุงลมโชว์ นะก็ค่อนข้างเยอะแต่ตอนนั้นกิโลอ่ะยังไม่ถึง เพิ่งแค่แสนห้านะเพราะฉะนั้นยังไม่เข้ารอบเราจึงเปลี่ยนจุดสำคัญไปก่อนมาวันนี้ก็เริ่มจะ กิโลเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะก็ทำตามวงรอบไปส่วนอื่นปกติหมด นะครับอาการขับดีนะลูกค้าชมว่า ไม่มีอะไรนะในรถเบนซ์ขับดีแล้วก็ ก็ดูแลตามส่วนไปแล้วกันนะใช้เยอะซ่อมเยอะ ใช้มากซ่อมไม่ทันตามสูตรที่ผมบอกนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยว หากมีรายการตกหล่นอะไรผมจะสอดแทรกเข้าไปในคลิปสั้นสามสิบวิ นะครับท่านถ้าท่านตามผมนะ ว่ารถคันนี้มาจากประจวบคีรีขันธ์หรือหัวหินสีดำ นะรหัสสองหนึ่งสองนะครับ อี สองห้าศูนย์ นะท่านก็จะฟังต่อกันไปได้เลยแต่ถ้าท่านเพิ่งเข้ามาชมแล้วก็ขาดช่วงอันนี้จะเข้าใจยากนิดหนึ่ง นะลองกดติดตามผมไว้นะนะระบบการซ่อมจะได้ต่อเนื่องไปเลยท่านจะรู้ว่า รุ่นนี้ยี่ห้อนี้เข้ามาทำอะไรแล้วต่อไปทำอะไร แล้วในคลิปต่อไปช่างเขาแจ้งว่ามีอะไรแปลกปลอมขึ้นมาไหมมีรายการเพิ่มเติมไหม มันจบไหมหรือรอเปลี่ยนอะไรในในรอบต่อไปตัวไหนบ้างในกิโลที่เท่าไหร่เห็นไหมฮะ นะดูไทม์ไลน์ไปด้วยครับค่อนข้างมีประโยชน์นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อู่ อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับช่วยกดให้เราด้วยนะครับ ผมช่างปื๊ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ